ครับสวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับผม
เซียนนาดีก็เดินทางมา หาพ่อแต้มนะครับมันตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วนะกัน ครับของงวดที่แล้วนะครับลาวพัฒนานี่ออก ห้าเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์นะครับ
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึง
ส่วนเลขสามตัว สามตัวท้ายนะครับแปดเจ็ดศูนย์แล้วก็เลขล่างสี่แปดนะครับ รอบนี้ครับของของรอบที่แล้วนะครับ ของพ่อแต้มนี่เขาตรงๆนะครับเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับ นั่นพ่อแต้มวงกลมให้พร้อม คือบ่วงกลมก่อนออกเนี้ย
ที่จริงมัน ผิดเด้ผิดเด้เพียตัวเน้นเน้น
<laughs> ครับ ครับครับแม่น
ไปเข้าตัวไป
เอาครับ นี่ละของแท้เลยนะครับเด้อพ่อแต้มมาแล้ว
เอางวดนี้มั่นใจได้งวดนี้เขายิงงวดนี้
ครับ เขาตัวตรงเลยเด้อครับ แต่ว่าบ่เข้าตัวเด่นของเพิ่น
แม่น อืม
ของเพิ่นเพิ่นเด่นให้สี่เก้าสี่ศูนย์สามเก้าสามศูนย์แล้วก็สองเก้าสองศูนย์มาออกตัวรองนะครับ แต่ว่าตัวรองก็เป็นพระเอกนะครับ ออกตรงๆเลยเด้อครับเด้อ ครับรอบนี้เฮาก็มาตาม วันที่ยี่สิบหกนี่เนาะบ่าวแหลมเนาะ
แม่นครับ
วันศุกร์ที่ยี่สิบหกเออวัน
บอกครับวันวันจันทร์
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกเนาะ
ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหก
มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ครับ
ลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับเด้อครับมาเบิ่งไปนำกันครับ
ไป กระดาษ เอาอันเลย
แฟมมา
เอาแผ่นมาเลย
อ่ะเอานี่เลย
ห้องมาละโอ้โหในห้องงาน
รอบนี้ให้ปังๆเด้อพ่อแต้ม
เขาเขาแน่นอนนี่งวดนี้ก็ได้
ครับ
บ่เรือดอก
เอฟ ซี รอคอย เทิงของพ่อแต้มเทิงของเซียนหนองคายเทิงของพ่อเก้าแปดเทิงป้าตันนะครับเซียนป้าตันก็
เขาปังปัง
จะเก่งๆนี่ดอก
ครับ บ่ถิ่มบ่ปากันครับสี่หาสำนักอาจารย์นี่สิคว้างอันดับหนึ่ง
ก่อน
มาให้พี่น้องเฮาได้ลุ้นได้เสี่ยงไปนำกันนะครับ รับรองว่า พี่น้องสิได้โชคได้หมานนำ
จันทร์ที่ยี่สิบหก
สี่อาจารย์อยู่ตลอดนะครับเด้อสำหรับลาวพัฒนา กอดกันไปแน่นๆครับ เอฟ ซี เฮาก็ได้ พวกแล้วก็กินกาแฟไปนำในบัดท่านกินกาแฟอยู่ <laughs> ตะพัดมาตะวัด อยากให้ เอฟ ซี เฮาได้ทุกรอบเนาะ
แม่น
แม่น
อืมมีความสุขที่เลยเขา ดีใจน้ำพี่น้อง
เจ้าของบ่ได้
ว่าแต่ เอฟซีได้
ก็ดีใจเอฟ ซีได้อ่า
ว่าแต่เอฟ ซีได้เฮาก็ดีใจครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความภูมิใจที่เฮาเฮ็ดมาให้ เอฟ ซี ว่าได้แม่นได้ตรงจังซี้นะ ก็ภูมิใจ ว่าแต่ว่า เอฟ ซี เฮาได้
กินขนมไข่บกจ้า
บ่บ่ครับ เอาอยู่บ่
บ่ ร้านค้าเด้ออยู่หั่นล่ะ
โอ้รอบนี้ตัวใหญ่คักเด้อชัดเจนเด้อบัดนี้ ปังๆเด้อบัดนี้พ่อแต้มเด้อ
เขาเขาอีกเบิ่งแล้ว
อืมวิ่งแปดกับเก้า
ก็สิเอารถเนาะจับคู่รถเนาะมันสิมี
ครับ ครับ
เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี
ท่านผู้ชมรอคอยคักแล้วอยากเห็นฮอดตัวสุดท้ายพุ่น <laughs> ศูนย์สี่ ศูนย์หก โอ้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก แปดสี่ แปด ห้าโอ้ย มาติดตัวมักแห้งซะเนาะบัดนี้เนาะแถวนี้เนาะ แปดสี่แปดห้าแปดหก เด่นยาคูพ่อแต้ม
แปดกับเก้าคือเก่า
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มมักนี่เด้อ
ถือว่าเป็นตัวเด่นเลยเนาะครับ
แม่นครับเด่นแปด
เด่นแปดครับเลขวิ่งเด่นแปดเด้อครับเด้อวิ่งบนล่างเด่นแปด
แม่น อืม
เบ้าแหลมมาเก่าเด้อพี่น้อง
ครับมักไผมักมันเนาะ สูตรไผสูตรมัน
ครับ
มาก่อยมากัน
<laughs> กัดนี่ละตัวขีดขีดให้นี่ละที่จริงเราเอาเพิ่นแล้วก็ได้เพิ่นเลขพอแต่มันเข้าตรงๆนี่ละ มั่นใจครับม่วนนี่
ครับก็ให้เอฟ
อืม
ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับสิบรรยายสู่ฟังครับ
อืม
ไปเอาเลย
ครับสำหรับเลขวันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ บนล่าง ครับวิ่งเด่นแปดเลยนะครับนะแปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า แต่ว่าพ่อแต้มเรากับ มักทั้งสองคู่นะครับเพราะว่าเพิ่นเด่นให้ทั้งหลักเก้าหลักแปดครับ ส่วนตัวร่องน่าจะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกครับ
แต่ว่าก็อย่า อย่าลืม
ครับอย่าลืมเพราะว่า
งวดที่ผ่านมาตัวเด่นบ่เข้า
ครับตัวเด่นบ่เขามาเขาตัวร่องตัวร่องเป็นพระเอกครับ
<laughs> เข้าตัว ครับ
รอบที่แล้ว
อืม
ครับก็เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหกครับก็ สำหรับตัวเลขแนวทาง ของพ่อแต้มรอบนี้ก็ พ่อแต้มมั่นใจครับครับพ่อแต้มมั่นใจครับว่าครับพ่อแต้ม
มั่นใจครับมั่นใจ
ครับ
ครับผม
ครับ
จัดเลย
ครับ
ครับ
ก็อยากให้ เอฟ ซีเฮา
บนบนล่างแต่ว่าหนักหนักล่าง
ครับ
นะครับ
นักล่างว่าซั่นพ่อแต้มแล้วว่า
แม่น อืม
ครับก็แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงนะครับเด้อ ครับ ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเด้อครับเด้อที่นำเสนอแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ
ครับผมครับผมครับให้โชคกันมันกัน
ครับ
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 อืม
สวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ ขอโทษ
ครับจิโจเวลาให้อีกประมาณนาทีหนึ่งนะครับสำหรับคุณตาคุณยายที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับเด้อ เบิ่งเอาคักๆแล้วก็จดเอาคักๆครับ เซียนหน้าดีก็จะนั่งรอ จนกว่าสิเขียนแล้วนะครับ <laughs> ให้โอกาสผู้เฒ่าครับมีแต่อายุหลักแปดขึ้นครับ <laughs> หลักเจ็ดหลักแปด
เอฟ ซี พอเตรียมได้ห้าบาทนะ ถือห้าบาท
<laughs> แต่ตัวเนาะ โอ้ยบัตรนั่นก็ได้ขนาดที่บัตรมันเข้ากันบ่พากันนั่น
จันทร์ที่ยี่สิบหกมิถุนายน
บอกไว้นำ
ครับก็ ครับก็ ท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อสำหรับตัวเลขลาวพัฒนา ให้โชคๆปังๆไปนำกันครับให้มีเงินทำบุญทำทานให้มีเงินเก็บเงินใส่นะครับ ใส่ในครัวเรือนเฮียนซ่านเฮาค่าฟืนค่าไฟต่างๆนะครับครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ